ดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
เคยได้อยู่บ่แบบนี้ฮะ
บ่
บ่เคยได้
โดย
อ่าได้เงินคันเจ้าไปดำนานี่จักมื้อเจ้าได้
แปดมื้อเก้ามื้อพู้นแหละ
<laughs> เจ้าใบหยังอะน่ะรู้จักอยู่บ่
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
อ่าสิใช้เป็นบ่ซะบัดนี้
ให้แม่พาใช้
ให้แม่พาใช้ ส่วนที่จำเป็นเด้ออีหล่ะ
โดย
คันเจ้าได้เงินไปแล้วเจ้าสิซื้อหยังซะบัดนี้จะเอาไปซื้อหยังบัดนี้
เอาไว้ไปโรงหมอ
ไว้ไปโรงหมอ
โดย
โรงหมอไปกวดเจ้าหะลูก
โดย
โอ้เจ้าอยากไปโรงหมอบ่
อยากไป
แต่เจ้าบ่มีเงินบ่ลูก
โดย อยากเซาไว
อืม อยากเซาไว
โดย
โดยกับสำบายดีสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาในมื้อนี้ก็พี่แหละทุกคนเลยเนาะก็อยู่บ้านน้องอาเข็มคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นคือเก่าเนาะก็ทางสมุทรตะวันก็ได้รับเป็นอ่าสะพานบุญให้ทางหลวงตาอยู่ทางประเทศไทยเนาะอ่าชื่อหลวงตาสมทงเด้อก็เพิ่นก็ให้ทางสมุทรตะวันเป็นสะพานบุญมาให้โดยตลอดเนาะทางสมุทรตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าหลวงตาหลายๆเด้อเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือตอนนี้ทางสมุทรตะวันก็เพิ่งจะเข้ามาฮอดจอดถึง <laughs> ก็มากับพร้อมอ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าทุกคนเลยเนาะโดยก็คือว่าช่วงนี้ก็ไปมาทางใดก็ค่อนข้างว่าลำบากเนาะเพราะว่ามันอ่ะฤดูฝนทุกคนเลยไปมาทางใดก็ต้องระมัดระวัง <laughs> โดยเอ้าก่อนอื่นก็ทางสมุทรตะวันกับสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะสิพาเข้าไปอ่าทักทามทางอ่าน้องเข็มเพิ่นเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทางสมุทรตะวันก็เข้ามากับทางอาการน้องเพิ่นก็บ่สำบายทุกคนเลยก็ดีขึ้นแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะโดยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันได้เด้อโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นแหละน้องเข็มเพิ่นก็จักเฮ็ดอีหยังทุกคนเลยอ่าโอ้อ่าเฮ็ดอีหยังเด้อีล่ะโดยเฮ็ดอีหยังนะลูกฮะ
เก็บผัก
เก็บผักไปเซ่นะ
ให้แม่บุญ
ให้แม่บุญ
โดย
โอ้ผักสะไล
โดย
โอ้เด้เก็บเอาเก็บเอานำมานี่ใช้กินข้าวกินน้ำนะบ่นี่
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
โอ้อ่าของเจ้าปู่เองบ่นี่ล่ะ
โดย บ้านมันก็เกิด
อืม หว่านไปมันก็เกิด
โดย
ว้าใช้พอแล้วบ่
ยังแม่ยังไปเก็บ
โอ้โดยอ่าแล้วแล้วบ่บัดนี้ล่ะ
โดย
เออเอาสั่นขึ้นไปนั่งกระต๊อบน้อยเฮาคือเก่าทุกคนเอ้ย <laughs> อ๋อแต่ข่าวสอบเนี่ยที่ลูกอันนี้มาใช้นี่ฮะอึบใช้ได้ยังกินเที่ยงวันนี้ล่ะ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงช้ำ
โดย
ป้าเมียงอ่ะนะได้ผ้าห่มผ้าห่มมุ้งเมืองใหม่แล้วบาดนี้ป้าคือเฮ็ดคักแท้บาดนี้ฮะเปิดเปิดฉากแล้วบ่นี่ล่ะได้ตุ้มแล้ว
ตุ้มแล้ว
ป้าอุ่นคักบ่
โดย
ฮะ <laughs> คักเนาะ
โดย
อ่าคักกว่าเก่าแม่นบ่
โดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะบ่อนเพิ่นอยู่กันเนาะเป็นได้ไสล่ะบ่สำบายไข้แน่ล่ะบ่
โดย มีแต่เมื่อย
ดิ มีแต่เมื่อย
โดย
เจ็บหัวเจ็บนั่นได้ซะเจ้าเซาแล้ว
เซาแล้ว
เซาแล้ว
โดย
อืมก็คือมื้อนี้เพิ่นก็ได้อันนะทุกคนเลยได้ข้าวสอบบักไงแม่นผู้ใดเอามาให้นะอีหล่ะ
บ่รู้จักเพิ่น
โอ้โดยกะเทื่อหน้ามาคันเพิ่นเอาข้าวของให้ก็ถามชื่อเพิ่นนำเด้อ
โดย
โดยให้รู้จักชื่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เวลาอ้ายน้อง YouTube เฮามาผู้นั้นผู้นี้ให้รู้จักชื่อเบิดเด้อ
โดย
เจ้าว่าเอื้อยก็บ่จักซ้ำบ่จักอันนี้
บ่รู้
หา นเอื้อยสิบอกชื่อไว้เด้อ
โดย
เอื้อยมุกดาวันเด้อว่าซิ
โดย
โดยนอนตอนค่ำตอนคืนเจ้าคือสิร้อนแท้นี่ล่ะร้อนบ่
ร้อน
ร้อนพัดลมได้มีบ่
บ่
บ่มีพัดลมติ
โดย
อ่าพัดลมก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแต่ตอนคืนได้เปิดผ้าม่านอยู่บ่นี้ล่ะ
บ่
บ่กล้าเปิดบ่
โดย ย้าน
ย้านเนาะโอ้เอ้ยว่าเจ้าเก่งอยู่เด้นี่นอนผู้เดียวไว้ล่ะตอนคืนน่ะ
โดย
อืมคือสิบรรยากาศร้อนเนาะทางเอื้อยก็ได้เอาอันน่ะทางสมุกตะวันก็ได้เอาแนวอันน่ะอูดยุงเนาะสามกล่องแล้วก็กับแป้งเย็นมาให้อีหละไอ้ละ
ขอบใจเด้อ
เออ <laughs> โดยเนาะแป้งเย็นเอาไว้ให้เจ้าทาเวลาอากาศร้อนนี่ล่ะ
โดย
โดยอันนี้ก็เป็นของทางอ่าหลวงตาสมทงเลยล่ะ
โดย
อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นก็ได้เห็นคลิปทางอ่าหลายๆช่องเนาะเข้ามาถ่ายทำเพิ่นก็ดูตนเจ้า
โดย
ก็ให้อานาทางให้ทางสมุกดาวันซื้อแป้งแล้วก็ซื้อเป็นพวกอานาเครื่องอุดยุงเนาะมาให้อ่าเบิ่งแล้วก็มีเงินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเงินให้น้องเพิ่นก่อนอ่ะก็ทางหลวงตาเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้พร้อมก็เป็นจำนวนเงินก็ห้าร้อยบาทเด้ออีหล่าเนาะทางสมุกดาวันก็สิได้มอบให้น้องเพิ่นโดยอ่ะก่อนอื่นก็ทางให้ อ่าน้องเข็มเนาะขอขอบบุญขอบคุณทางดวงตาสมทงในเด้ออีหล่าเนาะ
โดย ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ แล้วก็สาวก็ให้อยู่ดีมีแรง
มุ
ความเจ็บอย่าให้ได้
โดย
ความไข้อย่าให้มี ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อ
สาธุเนาะอ่าดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
เคยได้อยู่บ่แบบนี้ฮะ
บ่
บ่เคยได้
โดย
อ่าได้เงินคันเจ้าไปดำนานี่จักมื้อเจ้าได้
แปดมื้อเก้ามื้อพู้นแหละ
แม่นบ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> เจ้าใบหยังอะน่ะรู้จักอยู่บ่
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
อ่าสิใช้เป็นบ่ซะบัดนี้
ให้แม่พาใช้
ให้แม่พาใช้ <laughs> อันน่ะเอ้ยสิบอกว่าเงินอันนี้ค่ะเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเด้อล่ะเด้อ
โดย
แล้วก็ไปแตกเอาเป็นกีบเงินบ้านเฮาแล้วก็ไปใช้เด้อ
โดย
โดยเพิ่นก็ได้ฝากมาให้สามมุกตะวันเนาะเอาให้ทางน้องเพิ่นบ่เคยได้เงินส่ำนี้เทื่อบ่อีหล่ะ
บ่
โอ้ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> ดีใจเนาะคันคือไปรับจ้างก็โอ้หลายมื้อเติบได้เนาะสิว่าได้เงินส่ำนี้ก็มีแต่เก็บกำเงินค้ำไว้แล้วก็ไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเด้ออีหล่ะ
โดย โดย
คันเจ้าได้เงินไปแล้วเจ้าสิซื้อหยังซะบัดนี้จะเอาไปซื้อหยังบัดนี้
เอาไว้ไปโรงหมอ
ไว้ไปโรงหมอ
โดย
โรงหมอไปกวดเจ้าหะลูก
โดย
โอ้เจ้าอยากไปโรงหมอบ่
อยากไป
แต่เจ้าบ่มีเงินบ่ลูก
โดย อยากเซาไว
อืม อยากเซาไว
โดย
โอ้คือเดี๋ยวนี้ให้เก็บเงินสิไปโรงหมอบ่ลูก
โดย
อืมอันที่เจ้าเป็นนะเจ้าเป็นหยังก็ลูก
โรคหัวใจ
โรคหัวใจ
โดย
โอ้คือสิให้แท้ลูกหึ <laughs> ดีใจบ่
โดย
อืมสิได้เงินไปหาหมอเนาะโอ้คือซุมื้อนี้ก็ยังเก็บถอนเงินเลยยังบ่พอบ่อีหล่ะหรือว่าแบบใดนะ
ยังบ่พอ
เงินยังบ่พอ
โดย
โอ้ก็เลยยังบ่ได้ไปเทื่อ
โดย
อืมบัดนี้หั้นสิเก็บเงินทางหลานสาวไว้แล้วสิเก็บไว้แล้วไปสิไปหาหมอ
โดย
โอ้แบบจะเป็นอาการโรคหัวใจนี่จะจะมีอาการแบบใดแหน่อีหล่ะ
เวลาเห็นหั้นเห็นนี่แล้วตื่นแล้วเมื่อย
อืมเมื่อยไวบ่ลูก
โดย
โอ้เวลาเราไปเฮ็ดเวียกแบบตากแดดตากหยังคือสิวาบโลดแท้เนาะ
โดย เมื่อยก็นั่ง
เมื่อยแล้วก็นั่งบ่ลูก
โดย นั่งก็บ่โดนดอก ย้านเขาเจ้าเว้า
โอ้ก็เลยฝืนเฮ็ด
โดย
อืมคันคือว่าอ่าเราบ่เฮ็ดก็แบบย้านเพิ่นเว้าเนาะ
โดย
อืมแต่คือมื้อนี้บ่ได้ไปอั่นรับจ้างบ่ลูก
บ่
มันบ่มีบ่อนไปบ่
เบิด บ่อนไปแล้ว
เบิดบ่อนไปแล้ว
โดย
โอ้แต่เก่าหั้นจะไปหยังแหน่ลูกไปรับจ้างหยังแหน่
รับจ้างหลายอย่าง ยามขวัดมันก็ขวัดมัน ยามตัดอ้อยก็ตัดอ้อย
อืม อืมไปเฮ็ดตลอดเลยแม่นบ่
โดย
โอ
ยามนี้ดำนาก็ไปดำนา
้ แต่ว่าดำนาเบิดแล้วบ่ลูก
โดย
โอ้ดำนาเบิดเนาะเพิ่นแล้วเบิดแล้วเขตนำไกลน่ะ
โดย
โอ้ เขาเจ้าให้วันเท่าใดลูกอยู่พี่น่ะ
วันเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้อิงตามหมู่นาบ่
โดย
อืม
หมู่ให้เท่าใดก็เอา
บ่บ่เคยติว่าอยากได้เท่านั้นเท่านี้
โดย
อืมบัดนี้ได้เงินมาได้ไปเฮ็ดได้ได้บัดนี้
โฮมไว้ซื้อยาให้พ่อ
ซื้อยาให้พ่อพร้อม
โดย
อืมเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งเจ้าบ่ลูก
โดย
อืมพ่อก็เป็นอันอะหยังต่อมหมากบ่
ตอนลูกหมาก
ต่อมลูกหมากเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้บ่ลูก
โดย
เพิ่นไปไสซะนี่
ไปเลาะรั้ว ไปนั่งเฝ้างัว
ไปเลาะพู้
ย้านงัวเข้าไปอ้อย
โอ้เผาสวนอ้อยนำบ่
โดย
อืมโดยใช้แม่หยังเจ้าได้ไสล่ะ
อยู่พู้น
โอ้เพิ่นไปยังน่ะ
เก็บผัก
เก็บผักโอ้โดยก็คือตอนนี้ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนน้องเข็มเพิ่นก็ยังว่าดีที่ว่ามีไฟฟ้าใช้เนาะอีหล่ะ
โดย โดย
เป็นไฟฟ้าของอ่าของเพิ่นที่แบบว่าเรามาเฮ็ดเวียกให้เพิ่นหั้นน่ะเนาะ
โดย
แต่ตู้เย็นตู้หยังก็เป็นของเพิ่นเบิดบ่อีหล่ะ
ของเพิ่นเบิด
อิหยังก็ของเพิ่นเบิด
โดย
โอ้มาใช้นำเพิ่นบ่
โดย
รถรางอิหยังก็ของเพิ่นเบิดเลยบ่
โดย เพิ่นให้มาใช้เวลาไปเอาน้ำ
โอ้ไปเอาน้ำมาใช้บ่
เอาน้ำมากิน
เอาน้ำมากิน
โดย
ไปเอาอยู่ไสหั้นลูก
อยู่โรงงาน
โอ้อยู่โรงงานเป็นน้ำซื้อบ่
บ่
เป็นน้ำแบบใดซะ
เป็นน้ำแบบเขาเจ้าตั้งไว้ให้คนกินน่ะ
โอ้เงินเบิดแล้วไปเอาพุ่นบ่
เป็นถังใหญ่ โดย
โอ้โดยไปก็ไปแก่เอาน้ำอยู่พุ่นเนาะบัดเป็นน้ำใช้เด้ซะลูก
น้ำใช้ดูดขึ้นมาด้วยทาง
อาบน้ำห้วย
โดย
อืมบ่ได้ไปตักไปหาบ่ลูก
บ่
โอ้มีแต่ไป
บัดเบิดก็ได้ไปตักไปหาบ
โอ้น้ำใช้นี่คันว่าเบิดน่ะต้องได้ไปตักบ่
โดย
โอ้เจ้าบ่เป็นคนไปตักน่ะลูก
โดย
อืมไปนำกันกับแม่บ่หรือแบบใด
ไปนำกัน
โอ้ไปนำกัน
โดย คนละหาบ
อืม คนละหาบ
โดย
ไปจักมื้ออันน่ะมื้อหนึ่งนี่หาบน้ำจักมื้ออันจักเทื่อนี่ล่ะ
สามเทื่อ
สามเทื่อพู้
โดย
ป้าไกลบ่แต่นี่ไปหาพุ่น
ในห้วยนี่
เออก็บ่ไกลกันปานใดแม่นบ่
โดย
บัดเวลาอาบน้ำเด้สะลูกลงไปอาบพุ่นบ่
โดย
โอ้อาบพุ่นใช้อยู่พุ่นน้ำอันเวลามานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วไปตักเอาอยู่พุ่นมาใช้แบบนี้บ่อีหล่ะ
โดย
อืม
เวลาเพิ่นใดขึ้นมันค้างไว้ในท่อแล้วก็ไปอาบในท่อ
โอ้คันว่าคันช่วงที่เพิ่นบ่ได้แล้วก็บ่มีน้ำก็ต้องได้ไปตักไปสิบ่ลูก
โดย
อืมเจ้าก็ไปคือกันเนาะ
ไป
เออคือสิเมื่อยแท้ลูกเวลาเจ้าเฮ็ดเวียกหนักสิหาบน้ำนี่เมื่อยบ่
เมื่อย
อืมเจ้าเป็นโรคหัวใจนี่เป็นตั้งแต่เกิดพู้นบ่ลูก
เป็นได้เจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปีละ
โดย
โอ้ เดี๋ยวนี้เจ้าจักปีใช่เดี๋ยวนี้
สิบห้า
สิบห้าปี
โดย
โอ้ ก็คือเรื่องการทำการเรียนนี่ก็คือออกเลย
ออกเลย
จะออกมานี่ได้จักปีแล้วลูก
ได้ปีเดียว
ปีเดียวหากออกปีกายนี้
โดย
ปีกายนี้คือเจ้าบ่ได้เรียนบ่
เรียน
เรียน
จบหกห้า
โอ้คันคือว่า อ่า ปีนี้คันเปิดเทอมกับคันปกติก็คือต่อกันเลยบ่
โดย
แต่ก็คือ สิตัดสินใจออกบ่ลูก
ออกบ่มีแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงพ่อ
อืม ถ้าว่าคันคือเจ้าไปโรงร่ำโรงเรียนก็บ่มีไผหาเงินช่วยแม่เจ้าเนาะ
โดย
กับหนึ่งมาก็แบบบ่มีเงินส่งค่าเทอมค่าเรียนแบบนี้บ่ลูก
โดย
โอ้ก็เลยจบแต่ป ห้าแล้วก็ย่า
โดย
ออกมาหาเงินช่วยแม่
โดย
แล้วก็ซื้อยาให้พ่อ
โดย
อืม ถ้าความเป็นจริงถ้าสมมุติว่ามีเงินมีคำนี่เจ้าอยากเรียนอยู่บ่ลูก
อยากเรียน
อยากเรียนเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าอ่าอาวุธในการศึกษาเวลาอันน่ะ ซุมื้อนี้ก็แฮ่งปัจจุบันนี้ก็เวลาไปไสมันก็ต้องได้แบบอ่าใช้ความรู้เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าเจ้าก็พออ่านได้เขียนออกอยู่บ่ลูก
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย
อืมน้องเจ้าได้สะน้องเจ้าก็ออกบ่ไสล่ะ
ออกเรียนบ่
โดย
ยังบ่เข้า
ยังบ่ได้เข้าซ้ำ
โดย
โอ้ จะมานอนอยู่ในนี่ยุงสิบ่แม่นง่ายบ่นี่ลูก
หลายเลย
หลายบ่
โดย
แต่กี้หาจะนอนจะบ่ได้มีมุ้งบ่
บ่
ป้า แบบบ่มีเงินซื้อบ่หรือว่าแนวใดน่ะ
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อว้านอนแบบบ่มีมุ้งเลยทุกคนเลยแล้วไผจะเอาผ้าห่มเอามุ้งมาให้น่ะลูก
บ่าวโอดี้
บ่าวโอลี่
โดย
อืม
แล้วก็แม่บุญ
แม่บุญเนาะ
โดย
โอ้ โดย ก็อ่า ดีใจนำบัดนี้เนาะ ก็คือทางเฮาก็ยังเป็นห่วงอยู่ทุกคนเลย <laughs> เพอบางแนวบอนเพิ่นอยู่น่ะเนาะกระต๊อบอันน้องเพิ่นอยู่ เป็นกองปองแป้งๆ สารนี่ต้องดึงมาทางพี่น้ำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เพราะว่าอันน่ะให้ให้มันปิดปล่องอันนี้เนาะเวลาจะนอนตอนคืนแล้วยุงมันจังบ่ได้ขึ้นมานำปล่อง ดึงสาดอันนี้มานำอันนี้ก็สาดเพิ่นซื้อให้ใหม่บ่ลูก
โดย
อืมโดย ก็ดึงมาทางบอนอันน่ะเป็นปล่องอันนี้นำเด้อ
โดย
เพราะว่าถ้าเฮาไปอันนั้นเวลาเฮากางมุ้งแล้วย่านแบบว่ามันเห็นส่วนปล่องนี่ยุงมันสิขึ้นมานำปล่อง
โดย
โดย ได้จูดอันนี้อยู่บ่ทุกคืนน่ะลูกได้จูด
จูด
กุ้มหมดคืนอยู่บ่
กุ้ม
อืมพอดีแล้วเนาะทางสมุทรวันก็ซื้อมาให้ทางอานาน้องเพิ่นก็สามอันทุกคนเลยแล้วก็กระแป้ง อ่าเย็นสองปอง แต่ละมื้อหากินข้าวกับหยังอันนี้ลูก
เลือกแกงหน่อไม้
โอ้แบบอาอาหารดีสุดเลยสลูก ที่อยู่พี่
แกงหน่อไม้
ดีสุดเลยบ่แกงหน่อไม้น่ะ
โดย
เอ้า แบบพวกรับซีนรับหยังเด้
บ่
บ่เคยกินบ่
โดย
โอ้ สมมุติว่าให้พรเจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าอยากกินหยังลูก
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
โดย
เจ้าบ่เคยกินบ่
บ่
เออบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
โดย
เจ้าอยากบ่ลูก
อยาก
โอ้
ได้ยินแต่หมู่เว้าบ่เคยกิน
ได้ยินแต่หมู่เว้าบ่เคยกิน
โดย
แต่เกิดมานี่บ่เคยกินจักเทื่อบ่ลูก
บ่
โอ้จักว่าหน้าตาหมูกระทะเป็นแบบใดบ่ฮู้
โดย
<laughs> อันนี้ก็เลยถ้าขอพรได้หนึ่งอย่างอยากกินหมูกระทะ
โดย
อืม ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อได้ยินแต่หมู่เว้า
โดย
โอ้ยลูกหลาข้อย <laughs> ซึ้งเด้ <laughs> ก็คืออันน่ะอยากกินหมูกระทะเนาะก็คือข้าวน้ำนี่ก็อ่าทางอ้ายน้อง YouTube เรานี่แหละทุกคนเลยเนาะอ่าเพิ่นเอามาให้เนาะอีหล่ะ
โดย
โดยบัดนี้หั้นเวลาอ้ายน้อง YouTube เราเข้ามาแล้วบัดนี้ให้อ่ารู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นไว้เด้อลูกเด้อ
โดย
จื่อจำชื่อเอื้อยได้บ่นี่
ได้
ชื่อหยัง
มุกดาวัน
เออเอื้อยมุกดาวันเด้อ
โดย
จำจำชื่อไว้แต่ละคนที่เข้ามาหาเนาะอ้ายเอื้อยน้องก็ทำความรู้จักกับเพิ่น
โดย
เวลาแม่มุกสิสอนเนาะเวลาอ่าอ้าย YouTube หรือเอื้อย YouTube มานี่ก็ให้อ่าสำบายดีเพิ่นก่อนเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยเวลาเพิ่นไปมาทางใดเวลาเพิ่นสิกลับก็อ่าบอกเพิ่นว่าเดินทางปลอดภัยเด้อเอ้ยเอ้ยไปนั่นมานี่เนาะ
โดย
โดยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยเวลาอ่าอ้ายน้องเราเพิ่นมาเนี่ยก็รู้จักอ่าขอบบุญขอบคุณเด้อลูกเด้อแล้วก็ฝึกคำอวยพรเนาะอวยพรให้เป็นเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
โดยก็คือเจ้านี่ก็เป็นแล้วคำอวยพรแต่ก็อ่าทางอ่าเอื้อยนี่ก็อยากเน้นให้เจ้าก็อ่าฝึกทักษะขึ้นอีกเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
โดยพอเวลาอ้ายน้องเพิ่นมาก็ได้ยินเนาะแบบเอออวยพรนั่นนี่เออสำบายดีก่อนนั่นนี่เพิ่นก็ดีใจเด้อลูกเอ้ย
โดย
โดยจำชื่ออ่าจำคือเอื้อยไว้เด้อ
โดย
แต่ละคนเข้ามาต้องได้สวัสดีเพิ่นก่อนเด้อลูกเด้อไผมาก็ตามเด้อให้สบายดีเพิ่นเด้อ
โดย โดย
โดยก็คือตอนนี้ก็อานาเป็นไข้เป็นหนาวนี่คือดีขึ้นดีขึ้นแล้วเนาะลูกเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
อืมได้กินหือกินยาบ่หรือแบบใด
ได้กิน
ได้กินอยู่เนาะ
โดย
แล้วไอที่จะว่าไอออกเลือดเลยยังอันนั้นอยู่บ่
เซาแล้ว
เซาแล้ว
โดย
โอ้ได้เจ็บหัวเจ็บหยังอยู่บ่ลูก
บ่ หากะเซาหว่างเช้านี้
หากะเซาวังเช้านี้
โดย เมื่อยขึ้นต่อ
โอ้หากะเซาวังเช้านี้หักเมื่อยอีกแล้ว
โดย
เจ้าไปเฮ็ดเวียกหนักบ่ลูก
บ่ อยู่ซื่อก็เมื่อย
โอ้ เป็นนำอาหารการกินเรานำไปจักบ่ลูก
บ่จัก
<laughs> แต่ละมื้อหากินข้าวกับหยังแหน่ซะลูก
แกงหน่อไม้ ลางมื้อก็ตำบักแตง
มีแต่แกงหน่อไม้กับตำบักแตงนี่
โดย
เบิดหั้นแล้วก็มีหยังแหน่บัดนี้ลูก
บ่มี
บ่มีมีแต่แกงหน่อไม้ตำบักแตงเปลี่ยนกันนะ
โดย
คันสิว่าแล้วก็อาหารหลักสุดเรานี่ก็คือแกงหน่อไม้เนาะลูกเนาะ กับหนึ่งมาก็อยู่ป่าอยู่ดงซี้ก็อ่าของอยู่ของกินก็คือเว้าหั้นแหละก็บ่อยากอำนวยปานใดเนาะแบบของดีๆก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ป่าอยู่ดงซี้ก็ก็จักสิไปหาไสเนาะอีหล่ะ
โดย โดย
ไกลบ่อนซื้อบ่อนแลกทุกคนเลยเนาะเพราะว่าร้านก็ไกลไกลบัดนี้หั้นมีรถมีรางอยู่บ่ซะอีหล่ะเป็นรถถอกรถถีบเด้ซะ
บ่ รถถีบก็ตั้งแต่บ่เตียงซื้อมาให้ตีนรั่ว
ตีนรั่ว
โดย
อ้าวแล้วบ่ได้ซ่อมบ่ซะลูก
บ่มีเงินซ่อมเลย
บ่มีเงินซ่อม
โดย
ก็คือบ่ได้ขี่เลย
โดย
โอ้ทางโอ้ทางบ่อันทางบ่เตียงเพิ่นเคยซื้อรถถีบให้แล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าตีนรถเป
โดย
ตีนรถรั่วบ่มีเงินซ่อมโอ
โดย
้โดยคันซื้อยางใส่ใหม่บ่หรือว่าแบบใดไปจอดบ่
ซื้อยางใส่ใหม่
มันแพงบ่ลูก
จักเดะ
อืมก็เอาไปซ่อมขี่เด้อ
โดย
โดยเวลาเงินอ่าอ้ายเอื้อน้องให้ก็แบบภาคส่วนที่แบบว่ามันจำเป็นเวลานั้นก็เอาไปซ่อมแล้วก็ขี่นำเด้อลูกเด้อเวลาเจ้าไปนั่นไปนี่เจ้าจั่งบ่ได้ย่างเนาะ
โดย โดย
บางเทื่อเจ้าย่างอ่าว่าใกล้ก็คือไกลเนาะเพราะว่าเจ้าเป็นโรคหัวใจอีหล่ะเอ้ย
โดย
โดยเอาจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะเอาไว้มื้อหน้าพาใหม่แล้วเอื้อยสิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เด้อ
โดย
โดยก็ขอให้เจ้าดีเจ้าเซาไวๆเด้ออีหล่าเด้อบ่สำบายนะ
สาธุ
โดย ก็คือปรารถนาตอนนี้ก็คืออยากเก็บเงินไปหาหมอปัวตัวเองบ่ลูก
โดย โดย
อืมจะอยากเซาแม่นบ่
โดย
อืมแบบทรมานบ่ลูกเป็นโรคนี่ทรมานเนาะ
มันเมื่อย บัดเมื่อยแล้วก็เมื่อย
อืมบัดเมื่อยแล้วมันมันเมื่อยแบบกระโวกเข้าแล้วบ่ลูก
โดย
อืมก็เลยอยากดีอยากเซาทางโลกนี้
โดย
อืมโดยอะจั่งใดก็ทางเอื้อยก็เป็นกำลังใจให้เนาะอีหล่ะ
โดย
ก็ขอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบเวลาเพิ่นเอาเงินเอาคำให้ก็เก็บถอนไว้นำเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าตอนนี้ก็ข้าวเพิ่นก็อ่าได้แล้วหนึ่งสอบใหญ่เนาะ
โดย
ก็คือสิกุ้มได้อ่าหลายมื้อเติบฮอดบ่เดือนหนึ่งอีหล่ะ
โดย ฮอด
ฮอดเนาะ
โดย
สี่คนกินแล้ววะ
โดย
อืมโดยเอาจั่งใดก็ทางเอื้อยก็เป็นกำลังใจให้เจ้าเด้ออีหล่าเด้อโดยเนาะก็เอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะโดยอ้าวสบายดีป่ะลุงเด้อลูก
โดย โดย สบายดี
โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสมุกตะวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยทางสมุกตะวันก็สิขออวยชัยให้พรทางหลวงตาอา สมทงเนาะเพิ่นก็ได้อยู่ทางประเทศไทยทุกคนเลยเพิ่นก็ได้ให้สมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ ทางสมุกตะวันก็สิขออวยชัยให้พรหลวงตาก็ขอให้หลวงตา อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหลวงตาไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยขอให้เจ้าเป็นโฮมโพโฮมไซของลูกของหลาน ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนพอแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุเนาะ โดยถ้าว่าทางสมุกตะวันผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี